อ่ะครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งครับผม อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกับน้องบีครับ
ไอโฟนเด้ เป็นคนบ่มักไอโฟนเด้
บ่มักคือกันนะ
ใส่ยากโพด
ใส่ได้
ตะกี้โบมันใส่ไอโฟนเนาะเล่นโบโทรศัพท์มาส่งอันนี้แน่โอ้ยลังเทื่อก็ศูนย์เด้ เล่นบ่เป็นไหม บ่ทันใจ
โอ้
บ่ได้อันที่ว่าไปนำเขาเจ้าไหม
ไปน้ำแผล
นำอ้ายเอ็มเด้ ไปนำเที่ยง
โอ้ บ่ได้ไป ไปถ่ายคลิปซื้อ
บ่
มื้อนั้นไปถ่ายรถบัสเชียงกลมโอ้ยรถตู้แอร์เห็นบ่ โทรมา ให้ไปถ่ายว่ามันเป็นเขางามมีแต่หญ้าไม่ไปถ่าย
<laughs> วางสัน
ไม่หยัง
หญ้าหลายมันเป็นไร่อ้อยเก่า เป็นป่าอ้อยเก่า บ่ได้ไปโรงเรียนติ
ไปแล้ว
โอ้
ไปเรียนหลักคำ
วันเรียนผู้เดียวมันก็เหงาแล้วมันบ่มีหมู่
ว่านี่แล่นกับสู่คำ
สองคันน่ะ
สองพัน
ได้เที่ยววันนี่
วันนี้อั่น ได้ร่วมเรายี่สิบละประมาณสี่โมงหรือห้าโมงละกว่ามาเล่มาได้สี่เที่ยว
บ่ายสามกว่าเพราะมันออกมาจาก บ่ายสามกว่าๆนี่แหละ
ประมาณนี้ล่ะสี่โมงนี่ล่ะสี่โมงกว่า ป้าเอาไปแสดงเด้อ
<laughs> โอ้ฝนก็มาตกเนาะ
เละเบิดทางก็ได้
ว่านบ่อมันมาถึงเราก็เศร้าแลนเลยเราก็ตัดให้ แลนสองพัน
โอ้หลุมไหล
อีกดองอีกดอง
โอ้คือบ่ค่อยแกงว่ะ เขาในป่า
บ้านหลาย เนี่ยเปิดใหม่
นี่เกียร์ย่ำไปทางหนามหรือของยังไง ย่ำย่ำเขาอยู่ไปทางหนามเขาไงตัว
ย่ำมากของนางบอกมันพยายาม
แม่นมันดังขวกไหมมันเนาะ
โอ้อันนั้นบีดึงไปสุดไงมันเลยดัง
บ่
ปกติมันนั่นมันก็คือกันนี่ล่ะแต่ว่าบีดึงไปสุดซื้อมันเลยดัง เราก็บอกอยู่ว่าบ่ต้องดึงดึงจำนั่นสินะ เอาใส่ใส่พุ่งไม่อยู่หมองเก้าดอก เอาบัวเพิ่นเอาสามมาไว้นี่เรามันก็บ่ไม่กว่า
สภาพบ่อเละตุ้มเป๊ะ นะอยู่นี่เนาะมันพอหินงามไหม แดงงามขึ้นมานี่
นั่งหลายบ่ดิ
เราว่ามันยังต้องซื้อหมุนทางขึ้นมาอยู่
ยังมันสิหมดแล้ว ไอ้ได้ว่าเขาจะออกไปลงนอนบ่
แมน แมน
มันได้
สั้นละ
มันได้ว่าเหลียปานนสามันก็บ่ทันถามสินะพอได้ว่าเออ
มัน ข้า ไปเรียนอยู่น้ำใหม่เด้ ข้าเจ้าก็เลยขาบงานไปก่อน ก็เลยบ่ได้ซ้ำ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงบ่อดินแล้วครับผม อ่ะมาดูครับว่าเจ้าร็อกกี้นี่จะออกตัวมาได้ไหมนะครับ โอ้
เลยเลย
โอ้เที่ยวนี้นี่ออกได้สบายสบายครับผม อ่ะมาดูเที่ยวต่อไปครับน้องบีครับ โอ้น้องปอนี่ลื่นแล้วครับผม <laughs> มาดูฝั่งด้าน รถแมคโครบ้างครับผม เป็นงานเที่ยวครับผมงานเที่ยว ถมดินนะครับ ได้ยินว่าห้าสิบเที่ยวครับผม ไม่รู้ว่ามีแถมหรือเปล่านะครับน่าจะมีแถมครับผม งานห้าสิบเที่ยวครับ อ่ะโอเคครับมารอว่า ออกตัวครับผม โอ้ออกมาได้ครับ โอ้ นี่แหละมันดังสิแหละย่ำดึงมาทางหลัง
จ้ะ
มันเป็นน้ำสายมันหรือเปล่า
บ่รู้คือกันเรามีแต่ว่าน่ะ อย่าดึงไปสุดมันก็ไปจังซี้นะมันก็เข้าเกียร์อยู่จั่งซี้แหม แต่บ่รู้เวลาดึงอะก็มักมากสิเลยลงก็ลงไป ก็เลยดัง เราซิ่งแล้วเด้บัดนี้
<laughs>
ซุเที่ยนี่ทันเราอยู่พู้นล่ะ สี่แยกแหน่เพลงแหน่ โอ๊ย แสดงแค่เรา
เกียร์ได้นี่
สี่
บอกป้าดเกียร์สี่ แสดงว่า รถคันนี้มันหลอบเร็วครับ
บ่นั่นมันทางมันสันมันจ่อๆหนึ่งไหม
เร็วเร็วหลอบเร็วอยู่
เลยบ่เข้าหา
หลอบเร็วอยู่ขันว่าเกียร์สี่
แล้วมามันท่องน่ะเข้าหาอยู่มันทางเงียบ
พอเกียร์สี่มันแล่นได้เร็วปะนี่แสดงว่ารถมันเร็วอยู่ อ่ะมาถึงหน้างานที่เทแล้วครับฮะ น้ำเจมเนี่ย น้ำเจม ไปแล้ว โอ้ดับ <laughs> อย่าไอ้กล้องเด้อ <laughs> มาถึงหน้างานที่เทแล้วครับผม ฮะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผม อัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ